はいはい WalkyTalky です
บล็อกเลยขับ
หาไม่เจอแต่ละคนจะหาเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นวอล์กหาใครไม่เจอเลย โอเคสตุ๊กอยู่นี่ assist อีกแล้วฆ่าใครไม่ได้อีกแล้ว ไม่อะไรเน้น assist เฮ้ยเน้นช่วยทีมไว้ก่อนจังหวะนี้ เกมหมาใช่แล้วเกมไหนที่เราเล่นกับมันนาเกมหมาทุกเกมแหละ
โมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแล้วยังเล่นอยู่ทำไมเนี่ยพวกคุณ
อยากได้เลี้ยวผ่าน
ซื้อเลย เงินคือทุกสิ่ง อุ้ยค่าได้แล้วเอาเรื่อง
เราผมด้วย
เฮ้ยหลังเข้าเชี่ยแล้ว
อ๋อ
เล่นไหนวะเนี่ยฮูม่ามาเนี่ย กลางเมือง
ใช่ว่างงว่าเอ๊ะทำไมเป็น
I like it cut
เรียพาร์ทหนึ่งไปเรียพาร์ทสอง
มาอ้อมมาอ้อม
ผมจะโดนแทนเขาโดนนี่แหละ ตรงนี้แม่งชอบเป็นคนมานี่ไง นะใช่เหรอวะอ้าวไม่ใช่หลอน เข็นขยะเป็นรถถังเนี่ย
มันชื่อซิเวอร์เหมือนพี่เลยแต่มันมูนอะ
โอเคได้อยู่ Shadow Strike เอาเรื่องไอ้ตรงนั้นเยอรมัน
เอ้ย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 อะไรใครมาวัดเลเซอร์ไอ้เหี้ยเพื่อนวัดเลเซอร์หลอนหมด
ตรงนี้มีคันหนึ่งเอาไว้ฆ่ามาเลยผมฆ่ามาไม่ได้
มันมีรถถังจีนอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ใช่ตายหาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยางมั่งสปอร์ตไปนู่นแหละใช่ไหมใช่คันนั้นแบบ
ข้างในยัง
โอ้ยไทเมอร์กับแตกแตก
แมป
ผมจะยิงมายังไงน่ะแนะนำหน่อย
เขาว่าจะออกมาแล้วจะออกมาแล้ว
รอแคม
ไม่มี stabilizer กูเอาตัวรอดได้เยอะ
AGS ปืนแตก
โอ้โห โอ้เลดนี้น่าจะมีแต่ผู้เล่นใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจวิ่งใส่กันหมดเลย
ฮีเก๊กกำลังเข้า ทำการโจมตี
เฮ้ยเห็นแล้วแล้ว
Happy birthday
โอ้ย
ไปกลับลงรถแล้ว
กลับเลยสภาพ
เฮ้ยด้านซ้ายมี
ซ้ายมี
เสียงรถโซเวียตอ่ะ
ซู122
น่าจะปี50นั่นก็เอส
โอเคเก็บซูได้แล้ว
ด้วย
แง่
โอ้ ฮูฮูฮู double strike
โดนอะไรวะ
ยับ
เราต้องยึดเมือง
ยึดกรุงศรีกลับ
T26จริงด้วย ไอคันเดินที่วอล์กยิงไป เอานี่เอาแต่ละ
อ๋อเนี่ยมีวอล์กวอล์กวอล์ก ไอ้ปืนนั้นยิงยากหน่อยนะแต่ว่ามันยิงรัว
เครื่องตัวกูสนุกไหม เพื่อนยิงดิ
10เขาจะ
อ๋อ
อ้าว
ขยับไป
เอล
ไอ้เหี้ยแทนสปู
น่ะ M10
โอเคตาย
Penetration
เนี่ย จุดบีไม่เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ทำไมต้องก
โอ้ย
ู
โอ้
เออ
ฟังจากเสียงแล้วเขาน่าจะเจอ บ่มๆเลยอ่ะ
มาริฟะ
เมื่อไหร่จะได้ BT สักทีเนี่ยจะได้เกินไอ้หนึ่งจุดจุดสักทีอ่ะ โอ้
ทางนี้สปีดไฟกูอยู่นี่
อีเอนจินเขาอ๋อไม่ต้องกันนะ
โอเค MG เชื่อถือได้เสมอ
เสียงมัน